ค่ะวันนี้นะคะตามที่เรานัดหมายกันไว้ว่าเราจะมาสาธิตการทำบราวนี่และบราวนี่กรอบโดยนักศึกษาทางด้านคณะครุศาสตร์นะคะมาลงในวิชาเลือกเสรีนะคะมาดูว่าขั้นตอนการทำเราบอกว่ามันง่ายง่ายมากๆทำอย่างไรบ้างเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะมารู้จักกับส่วนผสมกันก่อนนะคะสำหรับส่วนผสมแรกนะคะ ก็คือแป้งอเนกประสงค์ค่ะหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ค่ะครึ่งถ้วยนะคะ ลำดับแรกนะคะ เราจะต้องร่อนผงโกโก้แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะสองรอบค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะต้มเนยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นน้ำตาลค่ะสองถ้วย ไข่ไก่เบอร์สองนะคะสี่ฟองจะต้องเป็นไข่ไก่สดแล้วก็ใหม่ด้วยนะคะ ต่อไปก็คือกลิ่นวานิลาค่ะ เดี๋ยวตามไปดูการต้มเนยกันค่ะ และนี่นะคะจะเป็นเนยสด สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ละลายด้วยไฟอ่อนนะคะ
ขณะนี้ได้ยังคะเนี่ยได้ยังคะ
ยังค่ะ ยังมีเนยเป็นก้อนอยู่เลยค่ะ
เป็นก้อนอยู่เลยใช่ไหมคะต้องให้เนยละลายทั้งหมดแต่เนยจะต้องไม่
ใส
ไม่ใสนะคะ ช่วยคนแรงๆนิดนึงเป็นการเพิ่มให้เนยละลายมากยิ่งขึ้นได้เร็วยิ่งขึ้นอ่าโอเค ไปต่อเลยค่ะขั้นตอนต่อไปคือ
นำเนยที่ได้แล้วนะคะ ของเราเนี่ยไปใส่ในภาชนะค่ะ แล้วก็เทเนยลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้น้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในเนยค่ะ ใส่ทีละครึ่งนะคะ จากนั้นตีเนยกับน้ำตาลนะคะ ให้เข้ากัน ให้น้ำตาลเนี่ยค่อยๆละลายไปกับเนยนะคะ
ดูทำคล่องแคล่วมากเลยเนี่ย
หลายรอบแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะ นักศึกษาสาขาอะไรนะคะ
สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ
โอ้น่ารักมากคุณนี่อนาคตคุณครูนะคะ
อ่า ต่อไปนะคะ ใส่น้ำตาลให้หมดเลย จากนั้นนะคะ ตีน้ำตาลเนี่ยให้ค่อยๆละลายนะคะ ไปพร้อมกับเนย แล้วดูว่าเนยเนี่ยยังมีความร้อนอยู่หรือเปล่านะคะ ก่อนจะใส่ไข่ไก่เบอร์สองของเราลงไปค่ะ
ช่วยจับไข่ คุณครูน้อยตอนนี้ฝึกสอนยังคะเนี่ย
อ๋อตอนนี้นะคะของปีสี่นะคะ มีแค่เริ่มทดลองสอนนะคะหนึ่งเดือน ต่อไปนะคะ พวกเราก็จะขึ้นปีห้าแล้วก็จะฝึกสอนเต็มภาคเรียนค่ะ
นะคะฝึกสอนนี่คาดว่าไปฝึกสอนที่ไหนคะ
อาจจะต้องเป็นโรงเรียน
คุณครูได้ได้คุณครูน้อยนี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อครูพี่ยุ้ยค่ะ
ครูพี่ยุ้ยโรงเรียนไหนได้ครูพี่ยุ้ยไปรับรองได้นักเรียนจะต้องทำบราวนี่กรอบเก่งแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ครูพี่ยุ้ยใส่ไข่ได้ยังคะตอนนี้
อ่าเราจะเริ่มเอามือนะคะ จับลงไปที่เนยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเนยยังมีความร้อนหรือมีอุ่นๆอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งใส่ไข่นะคะเดี๋ยวไข่จะสุก
ค่ะ โอเค บางคนบอกเอ๊ะเอาเนยเอานิ้วลงไปสกปรกไหมเมื่อกี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ
ล้างมือแล้วค่ะ ตอนนี้ได้แล้วค่ะอ่า
โอเค ฟองที่หนึ่งนะคะ
ฟองที่หนึ่งลงไปค่ะ เราจะต้องตอกไข่นะคะ ใส่ลงไปในภาชนะนะคะ เพื่อป้องกันเปลือกไข่เนี่ยลงไปในขนมของเราค่ะ
โอเคมาที่ต่อ
จากนั้นก็เทไข่ลงไปเลย
เทปุ๊บเดียวเลยนะคะ
แล้วก็ตีนะคะ ให้ไข่กลายเป็นเนื้อเดียวกันกับเนยและน้ำตาลค่ะ
แล้วค่อยตามฟองที่สองลงไป ฟองฟองแรกต้องให้เข้าตัวกับน้ำตาลเรียบร้อยดีก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
จะสังเกตตอนนี้ว่าน้ำตาลเนี่ยก็จะเริ่มเนียนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ใส่ไข่ลงไปเพื่อมีของเหลวมากขึ้นทำให้การละลายของน้ำตาลก็จะได้ง่ายยิ่งขึ้นอ้าวฟองที่สอง
อ่า ต่อไปใส่ไข่ที่สองลงไป
พรึบเลยนะคะ
ตีแรงๆนะคะ เดี๋ยวไข่ไม่แตก
ครูยุ้ยครูยุ้ยนี่ตีเด็กเก่งไหมเนี่ย
ไม่ตีค่ะ เป็นผู้ที่ใจดีค่ะ
อารู้ แต่ตีแป้งเก่งจังเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอ้ยมีมีการแอบถ่ายด้วย
อ้าว ต่อไป ฟองที่สามค่ะ
อ่าฟองที่สามน้ำหนักมือดีมากเลยเนี่ย ตอนนี้คุณครูพี่ยุ้ยมีใครเป็นผู้ช่วยคะตอนนี้
มีคุณครูพี่สเปย์ค่ะ
คุณครูพี่สเป
ใช
นะคะ
่
คุณครูพี่สเปจะไปฝึกสอนที่ไหนคะ
โรงเรียนใกล้บ้านค่ะ
โรงเรียนใกล้บ้านคาดว่า
ร่อนพิบูลเกียรติลงไป
ใบที่สี่ลงไป เห็นว่าสีก็จะอ่อนลงเรื่อยๆนะคะ สังเกตว่าน้ำตาล เอาแล้วลืมบอกเมื่อกี้น้ำตาลที่ใช้ต้องเป็นน้ำตาลทราย
ธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาตินะคะแล้วก็เม็ดเล็กนะคะ เม็ดเล็ก
เมื่อน้ำตาลไข่แล้วก็เนยละลายกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ
ในปริมาณเท่าไหร่คะ
หนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ
หนึ่งช้อนชาครึ่ง อ่า โอเค ตามด้วยอีกครึ่งช้อน
ครึ่งช้อน หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ต่อ
ก็ตามด้วยแป้งเลยค่ะ
แป้งนะคะที่ร่อนไว้สองรอบค่ะ ค่อยๆเติมลงไปทีละส่วนนะคะ
คนให้เข้ากันนะคะ อ้าวส่วนที่สองตามไปเลย
ค่อยๆตะล่อมแป้งนะคะ
เราต้องเตรียมถาดรองรับไปด้วยเลยนะคะ
กดลงไปเลย
อ่าขั้นตอนการใส่แป้งตรงนี้นะคะ ผสมพอให้แป้งเข้ากัน ดีนะคะถ้าดูว่าแป้งมันเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตะล่อมต่อไม่ต้องตีผสมต่อทำให้เนื้อขนมมันจะเหนียวไปนะคะดังนั้นข้อควรระวังก็คืออตอนใส่ไข่ต้องให้ส่วนผสมของเนยกับน้ำตาลที่เราต้มเนยมาใส่น้ำตาลเข้าไปณตอนนั้นเขาบอกให้เนยละลายให้น้ำตาลละลายมันจะไม่ละลายเพราะว่ามันมันมีปริมาณน้ำตาลมันเยอะแล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปทีละฟองแต่ต้องใส่ตอนที่น้ำตาลของเราค่อนข้างจะเย็นลงแล้วอาจจะมีอุ่นเล็กๆได้นะคะแต่ไม่อยู่ในโซนร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ทีละฟองใช่ไหมคะคุณพี่ยุ้ย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ แล้วก็ตอนนี้พอเราใส่แป้งเข้าไปคนได้ที่เราก็จะได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
อย่าคนมากเกินไปคนมากเกินไปทำให้แป้งก็จะส่วนผสมเราจะเหนียวตอนนี้เราก็รอในส่วนของ
ถาดค่ะ
ถาดนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มีนักศึกษาสองกลุ่มเรียนทำบราวนี่ด้วยกันนะคะกลุ่มที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะก็ทำเป็นบราวนี่กรอบอีกกลุ่มก็เป็นบราวนี่ธรรมดานะคะมาดูกันว่าเป็นอย่างนะคะ อ้าวคุณครูเลยคะ
ครูพี่จูนค่ะ
ครูพี่จูนนะคุณครูพี่จูนไปฝึกสอนที่ไหนคะ
ที่โรงเรียนวัดเขาขุนพนม
เขาโอ้ไกลจังเลยตรงนี้เองสองกิโลนะคะตอนนี้เตรียมทำอะไรเอ่ยตอนนี้ขั้นตอนไหนคะเนี่ย
ตอนนี้ทำบราวนี่ค่ะ ขั้นตอนเอาส่วนผสมนะ เอาเนยน้ำตาลแล้วก็ไข่ผสมกันค่ะ
ค่ะตอนนี้กี่ฟองนะคะ
สามฟองแล้วค่ะ
สามฟองแล้วฟองที่สี่ตามลงไปเลย โอเคนะคะ พร้อมแล้วตอนนี้
อันนี้นะคะจะเป็นถาดที่เราจะใช้เตรียมขนม อบบราวนี่ของเรานะคะ
ค่ะ ที่สำคัญในการเตรียมถาดคืออะไรคะ
ก่อนจะใช้กระดาษ ตั้งลงไปนะคะ เราจะต้องทาเนยก่อนนะคะ
จุดที่ขาวๆนี้คือจุดตำแหน่งที่เราทาเนยบางๆเพื่อเป็นการยึดในส่วนของกระดาษรองนี้นะคะให้มันอยู่เข้ามุมเรียบร้อยที่สำคัญเวลาจัดกระดาษต้องจัดกระดาษให้ให้เข้ามุมให้เรียบร้อยนะคะในส่วนนี้โอเคขั้นตอนต่อไปค่ะคุณพี่ยุ้ย
เข้ามุม ได้บราวนี่ของเราแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ
ทักษะดูขัดตามั่งไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ฝึกกันฝึกกันเดี๋ยวนักศึกษาเราก็จะเก่งเองนะคะ คอนเซปต์ของจันวันดีค่ะไม่จำเป็นต้องทำให้ perfect แล้ว perfect ในครั้งเดียวเราค่อยๆฝึกทักษะกันไป ตามคอนเซปต์ของวิชาแล้วว่าอะไรคะครูพี่ยุ้ย
ได้เรียนได้รู้ได้ทำได้กินได้ขายได้ตังค์ได้ประสบการณ์ค่ะ
โอเค แล้วได้ทั้งเจ็ดจริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ ใครไม่เชื่อต้องลองมาเรียนดูนะคะ
อ่าตอนนี้คือปาดให้อ่าเข้ามุมระวังที่ที่มุมเมื่อกี้ที่เราที่เราเจอคือมุมมันมักจะบางก็พยายามปาดให้มุมมันหนาๆที่มุมนะคะแล้วก็เล็บไปได้เลยค่ะ
เนื้อ ใช่ค่ะ
คุณพี่ยุ้ย
ค่ะ
เร่งมือหน่อยจ้า
ได้เลยค่ะ
น้องๆอยากรอกินแล้ว อ่ามุมด้านนี้สีสวยกว่าปึ๊บอืม มีคนมีหลายคนอยากรอชมว่าบราวนี่ทำยากหรือง่ายอย่างไรคุณพี่ยุ้ย
ค่ะ
ทำง่ายหรือยากคะ
ง่ายมากค่ะ
ง่ายมากนะคะ วันนี้เราขายชิ้นละ
สิบบาท
โอ้ยถูกมากวันนี้บราวนี่เราชิ้นละสิบบาททั้งบราวนี่กรอบและบราวนี่ ตัวธรรมดาบราวนี่ชิ้นนุ่มๆนะคะ คุณพี่ยุ้ยให้เวลาหนึ่งนาทีเท่านั้น
ว้าว
อ่าโอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราเอาเข้าตู้อบนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาส่วนผสมใส่ในถาดพร้อมเรียบร้อยนะคะในส่วนนี้ก็ ทั้งสองกลุ่มก็ใส่ในถาดแล้วใช่ไหมคะดูซิว่าเป็นยังไง
ใช่แล้วค่ะ
อ่าตอนนี้ทั้งของครูพี่ยุ้ยครูอะไรคะ
คือพี่จูนค่ะ
ครูพี่เลยคะ
พี่มีนครับ
ครูพี่มีนแล้วก็ครูพี่
ยุ้ยค่ะ
ครูพี่ยุ้ยนะคะตอนนี้ทั้งสองคนก็ใส่ถาดแล้วสังเกตว่าของครูพี่ยุ้ยเป็นไงคะ
จะบางกว่า
ถาดใหญ่ นะคะเพื่อต้องการให้บางกว่าส่วนของครูพี่มีนกับครูพี่
จูนค่ะ
ครูพี่จูนใส่ในถาดเล็กกว่าสองถาดในถาดเล็กๆเพราะว่าต้องการทำเป็นแบบชิ้นนุ่มนะคะส่วนของครูพี่ครูพี่ยุ้ย ก็ต้องการให้เป็น
กรอบ
บราวนี่กรอบก่อนนำเข้าใส่ตู้ทำไงก่อนคะ
ตีน้อง
กระแท กปึ้มนะคะ เออ น้องเก็บยังแล้วกระแทกเพื่ออะไรคะ
เพื่อให้หน้าของบราวนี่ของเราเรียบ
อ่าแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเป็นการไล่อากาศส่วนเกินนะคะเอานำเข้าตู้อบได้แล้วค่ะพร้อม
ไปเลยค่ะ
ใส่ในถาดนี้ก่อนเลย ค่ะ เปิดนิดนึง หมดพอ <laughs> ค่ะ
นี่นะคะใส่ตู้ลงไปแล้วค่ะ
ปิดเลยค่ะ ตอนนี้เราใช้ไฟที่สามร้อย อ่าไฟที่เท่าไหร่คะร้อย ร้อยแปดสิบนะคะใช้ไฟร้อยแปดสิบองศาเราใช้เบื้องต้นที่สิบห้านาทีก่อนในส่วนของบราวนี่กรอบนะคะและมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งหลังจากอบในช่วงแรกแล้วก็มีช่วงที่สองต่อไปนะคะโอเคค่ะตอนนี้อบในช่วงที่หนึ่งก่อนเลย ค่ะหลังจากที่เราอบครั้งแรกแล้วนะคะเราก็มาทำขึ้นรูปเป็นชิ้นตามต้องการนะคะตามลักษณะของภาชนะในการทำบราวนี่กรอบนะคะมาดูขั้นตอนอหลังจากที่เราอบในช่วงที่หนึ่งนะคะแล้วก็มาขึ้นรูปทำอย่างไรนะคะแสดงฝีมือโดยครูพี่ยุ้ย มาทดสอบว่าบราวนี่กรอบของเรากรอบจริงหรือไม่คุณครูพี่
สองค่ะ
ที่สองนะคะกรอบไม่กรอบคะทดสอบ
กรอบค่ะ อ่า
เปิ๊กนะคะในส่วนนี้นะคะ
กรอบปึ๊บนะคะ
อ่าลองกัดหน่อยกัดหน่อยกัดหน่อย
อร่อยค่ะ
อืมอร่อย